Thanit Story นำเสนอจันทราอัสดงตอนทรราชเย็นชาบท 39 ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม Thanit Story กด sub กดกระดิ่งด้วยนะครับ เซียวหลินพระราชองครักษ์มาด้วยนอกจากนี้ยังมีผู้ชราคนหนึ่งที่แต่งกายสอมซ่อ ผู้ชราหัวเราะพลางพูดกับถานไถจิ้นเจ้าหนุ่มเจ้าทำเรื่องชั่วช้าทุกอย่างยังคิดจะทำให้วิญญาณเซียนแปดเปื้อนสร้างมังกรปีศาจขึ้นมาไม่กลัวบาปกรรมจะติดตัว ตายเพราะเพศภัยเช่นนั้นหรือ หลีซูซูเห็นถานไถจิ้นกระตุกมุมปากอย่างเย็นชานางรู้สึกว่า หากมิใช่เพราะเยี่ยปิงฉางอยู่ที่นี่ถานไถจิ้น ต้องเอ่ยวาจาถักถางออกมาแน่นอนเยี่ยปิงฉางแค่ยืนอยู่ตรงนั้นด้วยท่าทางอ่อนแอถานไถจิ้นก็เก็บงำความบ้าระห่ำมิได้โต้แย้งคำใด อวีชิงพูดอาจารย์อาจี้ท่านจะเจรจากับคนบ้ามากมายไปด้วยเหตุใดแคว้นโจวเริ่มเพาะเลี้ยงปีศาจ ตั้งแต่หลายปีก่อนเขาตัดใจจากมังกรปีศาจได้สิแปลกนักพรตมารพวกนั้นถูกเขาฆ่าทิ้งหมดแล้ว พวกเราบุกเข้าไปตอนนี้เล่นงานเขาให้เรียกหาบิดาร้องหา ผู้ชราตบศีรษะอวีชิงหนึ่งที เอาแต่ใช้กำลังทั้งวี่ทั้งวันไม่หัดใช้สมองบ้างไม่รู้ว่าเจ้าเป็นเหมือนเคอให้ผู้อื่นได้อย่างไรกัน นักพรตที่ถานไถจิ้นพามาตายหมดแล้วแต่องครักษ์เย่อิงของเขากับทหารบนฝั่งแม่น้ำเป็นพวกกินผักหรืออย่างไร บัดนี้โม่เหอเป็นถิ่นของถานไถจิ้นพวกเขาลักลอบเข้ามาเดิมเป็นฝ่ายเสียเปรียบอยู่แล้ว ยังคิดจะบุกโจมตีไม่ถูกผู้อื่นฆ่าก็นับว่าดีแล้ว แน่นอนว่าเซียวหลินไม่ใช่อวีชิงเขาเข้าใจดีว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไร เซียวหลินพูดกับถานไถจิ้น ไอแค้นที่สังเวยไม่เพียงพอ เจ้ามิอาจปลุกมังกรปีศาจขึ้นมาได้หากเจ้าไม่ยอมละความพยายามรอให้ไอแค้นแข็งแกร่งจนมิอาจควบคุมทุกคนล้วนต้องตายกันหมด ไอแค้นไร้รูปหากมีพุทธิปัญญาเมื่อใดย่อมไม่หมายปองร่างของมังกรน้ำอีกแต่จะแล่นออกไปข้างนอกฆ่าคนตามอำเภอใจถึงเวลานั้นไม่ว่าใครก็มิอาจควบคุม พังอีจือพูดบ้างถานไถจิ้นความทะเยอทะยานไม่เท่ากับการเข่นฆ่าสังหาร หากเจ้ายกทัพมาเปิดศึกกับต้าสย่าอย่างเปิดเผยข้ายังนับถือเจ้าเป็นบุรุษผู้หนึ่งอาศัยปีศาจจะนับว่ามีความสามารถได้อย่างไร ถานไถจิ้นชำเลืองมองหลี่ซูซูแวบหนึ่งจากนั้นมองผังอีจืออย่างเย็นชาพูดจบหรือยังพูดจบแล้วก็ไปตายเสียให้หมด เขาไม่ได้ไปหาคนเหล่านี้พวกเขากลับวิ่งเข้ามาในแหเสียเอง ถานไถจิ้นยกมือขึ้นทหารหลายสิบนายข้างหลังชักกระบี่พกออกมาปาดคอตนเองทันใด อาจารย์อาจี้ใบหน้าถอดสีแย่แล้วเขาต้องการฝืนปลุกมังกรปีศาจ ตามคาดไอแค้นทะลวงผ่านร่างของทหารอย่างตื่นเต้นสีแปรเปลี่ยนเป็นแดงฉานปานโลหิตมันเปล่งเสียงหัวเราะอย่างชั่วร้ายจะมุดเข้าไปในร่างของมังกรน้ำ ถานไถจิ้นหยิบคันช่องบานหนึ่งออกมาเหมือนคันช่องหยกที่เจ้าอวินเอ๋อถือเมื่อครู่นี้ทุกประการคันช่องสองไปที่ตัวของมังกรน้ำกำลังจะดูดมังกรน้ำ และหอยมุกเข้าไปด้วยกัน อาจารย์อาจี้ตะโกนเสียงดังยายหนูฉาง เยี่ยปิงฉางลังเลครู่หนึ่งกัดปากโยนเกล็ดป้องหัวใจในมือออกไปเกล็ดป้องหัวใจปกป้องมังกรน้ำไว้ต่อต้านพลังจากการสังเวยด้วยเลือดของคันช่อง ถานไถจิ้นขมวดคิ้วอย่างหงุดหงิดมังกรน้ำไม่เหมือนสัตว์ปีศาจอื่นๆหากปลุกให้ตื่นขึ้นมาได้ภายใน3 วันเขาย่อมสามารถบงการมังกรเยียบต้าสยาให้ราบเป็นหน้ากลอง ภายใต้รัศมีเจิดจ้ามังกรน้ำที่หลับไหลกลับลืมตาขึ้นช้าๆมังกรน้ำไม่รู้ฝึกบำเพ็ญมากี่ปีแล้วดวงตาของมันหนึ่งดำหนึ่งแดงในลูกตาสีดำมีรอยเสี้ยนปรากฏรางๆโกววิพูดอย่างร้อนใจเจ้านายน้อย มันกำลังจะตื่นแล้วอาจเป็นมังกรเซียนหรืออาจเป็นมังกรมารหากดวงตาทั้งสองข้างของมันกลายเป็นสีแดงย่อมกลายเป็นบริวารของฐานไถจิ้น นั่นก็คือใต้ล่าจะวุ่นวายหลังจากนั้นสามพิภพจะปั่นป่วน หลีซูซูถามโกววิข้าควรหยุดยั้งอย่างไร มังกรน้ำยินดีหลับไหลอยู่ที่ก้นแม่น้ำโมโมอันเย็นเฉียบเช่นนี้ในอดีตต้องเคยเกิดเรื่องบางอย่างที่ทำให้มันทนรับไม่ไหวแน่ ท่านต้องเข้าไปในความทรงจำของมัน บอกมันว่าอย่ากลายเป็นมารและให้มันตื่นขึ้นมา แต่วิธีนี้อันตรายมาก โกววิมองดวงตาอีกข้างของมังกรน้ำที่มีประกายโลหิตขมุกขมัว ท่านเข้าไปแล้วจะไม่เหลือความทรงจำของตนเองอีกบางทีอาจกลายเป็นก้อนหินก้อนหนึ่งหรือวิหกตัวหนึ่งในความทรงจำอันห่างไกลของมัน เมื่อไม่เหลือความทรงจำจะเกิดอะไรขึ้นล้วนมิอาจคาดการได้หลีซูซูถอนหายใจก็ไม่มีวิธีที่ดีไปกว่านี้แล้วนี่ นางเดินหน้าไปหนึ่งก้าวผังอีจือคว้าตัวนางไว้คุณหนูสาม เจ้าจะทำอะไรหลีซูซูระบายยิ้มจงใจตอบเขาว่าไปตายอย่างไรเล่า ผังอีจือมองรอยยิ้มเฉิดฉันของนางพลางพูดติดติดขัดขัดไร้เหตุผลสิ้นดีหลีซูซูถามโกววิไฉนเขาจึงหน้าแดงเล่า โกววิงงงันไปเล็กน้อยไม่รู้สิหลีซูซูไม่มองใต้เท้าผังที่คาดเดามิได้ผู้นี้อีกทำตามคำชี้แนะของโกววิเดินเข้าไปในรัศมีที่แผ่ออกมาจากเกล็ดป้องหัวใจของเยี่ยปิงฉาง เพียงพริบตานางก็หายวับไปในแสงสีขาวหลีซูซูเคลื่อนไหวเร็วเกินไปอาจารย์อาจี้เบิกตาอ้าปากค้างเป่าหนวดทะลึงตาเอ่ยว่า นางหนูที่ขวัญกล้าเทียมฟ้าผู้นี้ แม้จะพูดเช่นนี้แต่ถานไถจิ้นสังหารผู้คนตั้งมากมายเป็นเครื่องสังเวยตอนนี้เหลือเพียงวิธีนี้วิธีเดียวที่จะหยุดยั้งมิให้มังกรน้ำกลายเป็นปีศาจ ถานไถจิ้นสีหน้าบึ้งตึงเห็นได้ชัดว่าขบคิดได้เช่นกันก่อนจะเอ่ยขึ้นเนียนไปวี่ เนียนไปวี่รับคันช่องหยกไปจากมือเขาถานไถจิ้นไม่พูดมากเดินเข้าไปในแสงสีแดงจากคันช่องหยก จุดประสงค์ของเขาตรงข้ามกับหลีซูซูเขาเข้าไปเพื่อทำให้มังกรน้ำกลายเป็นมาร เยี่ยปิงฉางมองเกล็ดป้องหัวใจที่หมุนวนอยู่กลางอากาศใบหน้าซีดเพื่อจิตใต้สำนึกอยากเก็บเกล็ดป้องหัวกลับคืนมาแต่กลับพบว่าเกล็ดป้องหัวใจไม่อยู่ในการควบคุมของตนลมหายใจของนางชะงักคิดถึงเย่ซีอู้ที่อยู่ในนั้น เยี่ยปิงฉางกัดฟันก้าวเข้าไปในแสงสีขาวเช่นกัน มือข้างหนึ่งรีบคว้าจับนางไว้ปิงฉาง เยี่ยปิงฉางมิอาจอธิบายนางหันกลับมามองเซียวหลินอย่างโศกเศร้าขออภัยด้วยท่านอ๋อง เซี่ยวหลิ่นถอนใจเบาๆเขากลับมิได้ปล่อยมือแสงสีขาวกลืนกินพวกเขาไปพร้อมกัน อาจารย์อาจี้สีหน้าไม่แสดงอารมณ์เขาถามอวีชิงเจ้าจะไปหรือไม่อวีชิงสั่นศีรษะประหนึ่งกลองป้องแป้งไม่ไป อาจารย์อากับศิษย์หลานยังพูดไม่จบเห็นเงาร่างของคนผู้หนึ่งข้างกายก็วิ่งเข้าไปด้วย อาจารย์อาจี้อึ้งงันผังอีจือผู้นี้เป็นบ้าอะไร เขาจะเข้าไปวุ่นวายด้วยเหตุใดกันอวีชิงเลิกคิ้วคงเพราะคนในดวงใจเข้าไปเลยเกรงว่านางจะเกิดเรื่องกระมัง อาจารย์อาจี้โมโหจนดึงหนวดตนเองเจ้าพวกไม่รักชีวิตทั้งหลาย อดีตของมังกรน้ำเรียกอีกอย่างว่าปัวเรอฝูเซิงพวกเขาคิดว่าสถานที่แห่งนั้นน่าเข้าไปนักหรือระวังเถิดแต่ละคนออกมาแล้วจะลืมชาติปัจจุบันกลายเป็นคนบ้าอวีชิงคำนวณคุณหนูสามสกุลเยี่ยนับเป็นคนของพวกเรากระมังเช่นนั้นคนของพวกเราเข้าไปทั้งหมด4คนฝ่ายถานไถจิ้นมีแค่คนเดียวพวกเรามีโอกาสชนะมากกว่า พอเขาพูดเช่นนี้เนียนไปวี่ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามขมวดคิ้วอวีชิงหัวเราะอย่างชั่วร้ายผู้อาวุโสที่เร็วเข้ากลางเขตอาคมจะให้คนของถานไถจิ้นเข้าไปอีกไม่ได้ อาจารย์อาจี้เข้าใจรีบโยนของล้ำค่าในตัวออกไปครอบคันช่องที่เปี่ยมด้วยไอแค้นกับเกล็ดป้องหัวใจที่กำลังต่อสู้กันเอาไว้ เนียนไปวิโมโหจนสีหน้าทะมึงถึงฝ่าบาทพวกเจ้าอวีชิงขบขันฮ่าฮ่า อาจารย์อาจี้ก็ขบขันเช่นกันฮิฮิฮิ เนียนไปวิแค้นที่ฝ่ายตนไม่มีนักพรตและอาจารย์ปราบปีศาจแล้วจึงมิอาจรับมือกับคนหน้าด้านสองคนนี้ได้ วัตถุสองสิ่งฟาดฟันกันกลางอากาศทุกคนต่างจับตาดูพวกมันอย่างประหม่า แม้แต่อาจารย์อาจี้เองในใจก็ไม่มั่นใจนักว่าในปัวเรอฝูเซิงที่เป็นเพียงตำนานจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกันแน่ นางยังมียางอายอยู่หรือไม่ หากยังมียางอายก็ควรเป็นฝ่ายขออย่าเองไม่คิดเสียบ้างว่าแดนเซียนสร้างชิงของพวกเราใช่สถานที่ที่ปีศาจหอยอย่างนางควรอยู่เสียที่ใดว่ากันว่านางมาจากแม่น้ำโมเหอในแดนมนุษย์เจ้ารู้หรือไม่ว่าแม่น้ำโมเหอเป็นสถานที่เช่นไรน้ำสีดำที่นั่นทั้งสกปรกทั้งเหม็นเน่าแวบเดียวก็ชวนขยะแขยงจนทำให้จิตใจไม่สงบไปหลายวัน คำพูดนี้กล่าวผิดเสียแล้วผู้อื่นด้านหน้าแต่งให้กับหมิงเย่เจจวินตอนนี้เจจวินเป็นนายแห่งซั่งชิง พวกเรายังต้องเรียกนางว่านายหญิงด้วยซ้ำไป คำพูดเสียดสีนี้เรียกเสียงหัวเราะเย้ยหยันให้ดังขึ้น ใครบ้างไม่รู้ว่าเจจวินรังเกียจนางยิ่งนัก แต่งงานจะ100 ปีอยู่แล้วกระทั่งเรือนของนางยังไม่เคยไปเยือนสักครั้งเจจวินแต่งงานกับนางเพื่อเซิ่งหนี100 ปีมานี้เจจวินอยู่ข้างนอกสอหาขุมทรัพย์ฟ้าดินก็เพื่อทำให้เซิ่งหนีฟื้นขึ้นมา ข้าฟังมาว่าอีกไม่กี่วันเซิ่งหนีจะฟื้นแล้วถึงเวลานั้นปีศาจหอยหรือจะมีที่ให้ยืน โกววิกลายเป็นกำไลหยกติดตามหลีซูซูเข้ามาในปัวเรอฝูเซิงมันฟังคำพูดเหล่านี้แล้วก็ถอนหายใจหนักๆที่แท้ปีศาจที่ก้นแม่น้ำโมเหอตนนั้นมาจากแดนเซียนซั่งชิงเมื่อหมื่นปีที่แล้ว มังกรน้ำเมื่อหมื่นปีก่อนเป็นมังกรเซียนห่างจากการกลายเป็นมังกร แท้แค่เพียงก้าวเดียวมังกรเซียนมีพลังแข็งแกร่งนำทหารเซียนทำศึกกับเผ่ามาหลายครั้งภายหลังกลายเป็นนายแห่งแดนเซียนซั่งชิงมีนามว่าหมิงเยี่ย ราว100 ปีก่อนหมิงเยี่ยถูกลอบทำร้ายเซิ่งหนีรับเคราะห์แทนเขาสองคนตกลงไปในแม่น้ำโมเหอ ในแดนมนุษย์ก่อนจะถูกองค์หญิงน้อยเผ่าหอยซังจิ๋วเก็บได้ ซังจิ๋วช่วยพวกเขาไว้หมิงเยี่ยรอดชีวิตแต่เซิ่งหนีชีวิตกลับแขวนอยู่บนเส้นได้เผ่าหอยยื่นข้อเสนอว่า หากหมิงเยี่ยแต่งงานกับซังจิ๋วพวกเขาจะเอาของล้ำค่ามาช่วยชีวิตเซิ่งหนีหมิงเยี่ยจึงตกลง ซังจิ๋วแต่งไปอยู่แดนเซียนซั่งชิง100 ปีหมิงเยี่ยกลับไม่ใช่ตะแลนางแม้แต่ครั้งเดียว มิเพียงหมิงเยี่ยผู้คนในแดนเซียนซั่งชิงทั้งหมดต่างชิงชังซังจิ๋วในสายตาของทุกคนเผ่าหอย ในแม่น้ำโมเหอล้วนละโมบไม่สิ้นสุดบีบบังคับเจินจวิน ทั้งที่เผ่าหอยก็บำเพ็ญเซียนเหมือนกัน แต่เนื่องจากตบะไม่สูงนิสัยเกียจคร้านยามอยู่ในแดนเซียนซั่งชิงซังจิ๋วจึงถูกเรียกว่าปีศาจหอย เวลา100 ปีนั้นนางอยู่อย่างต่ำต้อยยิ่งนักคู่บำเพ็ญของตนส่อหาขุมทรัพย์ฟ้าดินเพื่อเซิ่งหนีที่หลับไหลส่วนนางเฝ้าเรือนไผ่และถูกคนหัวเราะเยาะลับหลัง วันนี้ยังคงเป็นเหมือนเดิมซังจิ๋วหอบถังไม้ใส่ผ้าไหมเงือกที่ซักเสร็จเดินอยู่นางพลันได้ยินถ้อยคำเสียดสีของพวกนางอีกแล้ว ซังจิ๋วสวมชุดผ้าไหมเงือกสีชมพูเท้าหยกนุ่งเนียนขาวผ่องทั้งสองข้างเปลือยเปล่าข้อเท้าผูกกระพรวนเส้นหนึ่งท่าทางของนางบริสุทธิ์ไร้เดียงสาทว่าการแต่งกายเช่นนี้ในสายตาของบรรดาเซียนผู้น้อยทั้งหลายกลับดูไม่สำรวมอย่างยิ่ง เซียนสตรีเหล่านั้นจงใจพูดเสียงดังดูหมิ่น ซังจิ๋วโกววิรู้สึกเป็นกังวลมันคิดไม่ถึงว่าในปัวเหอฝูเซิงฐานะของลิซูซูก็คือปีศาจหอย ฐานะนี้จะว่าแย่ก็ไม่แย่ถึงอย่างไรย่อมดีกว่าปลาหลีตัวหนึ่งหรือก้อนหินก้อนหนึ่งอยู่แล้วแต่จะว่าดีก็ไม่ดีเช่นกัน ซังจิ๋วที่อยู่ในสถานะนี้เทียบกับคนอื่นๆในแดนเซียนสร้างชิงแล้วตบะของนางไม่สูงมักถูกกลั่นแกล้งรังแกเสมอนางรักมังกรน้ำหมิงเยี่ยแต่หมิงเยี่ยกลับชิงชังนาง ที่แย่ที่สุดคือเซิ่งหนีผู้นั้นใกล้จะฟื้นขึ้นมาแล้ว หากหลีซูซูโชคดีกว่านี้หน่อยเข้ามาแทนที่เซิ่งหนีในปัวเหอฝูเซิงความยากในการปลุกมังกรน้ำให้ตื่นคงจะลดลงไปหลายขุม โกววิมองซังจิ๋วที่มีรูปโฉมคล้ายเย่ซีอู้อยู่8ส่วนในใจเศร้าสลดเกินบรรยาย ในปัวเหอฝูเซิงก็เป็นเช่นนี้หลีซูซูจำไม่ได้ว่าตนเองคือหลีซูซูตอนนี้คิดเพียงว่าตนเองคือซังจิ๋ว ต่อให้โกววิตามเข้ามาก็มิอาจพูดอะไรไม่สามารถเตือนสตินางได้ตอนนี้มันเป็นเพียงกำไลหยกธรรมดาธรรมดาเท่านั้นร้อนใจไปก็ไร้ประโยชน์จริงๆหลีซูซูชะงักฝีเท้าเหล่าสตรีคิดว่านางจะเป็นเหมือนแต่ก่อนที่หลั่งน้ำตาอย่างเศร้าซึมคิดไม่ถึงว่านางจะหันกลับมากระทันหันและแค่นเสียงเอ่ยว่า ในเมื่อพวกเจ้ารู้ว่าข้าเป็นนายก็ควรจะหุบปากเสียต่อให้หมิงเยี่ยไม่รักข้าข้าก็ยังเป็นนายหญิงของซั่งชิงอยู่ดี พูดจบนางก็สาดสิ่งที่อยู่ในถังไม้ออกไปผ้าไหมเงือกเปียกชุ่มลอยหวือคลุมลงบนร่างของเซียนผู้น้อยที่ปากปลอก พวกนางหวีดร้องเสียงแหลมหลังจากฉีกผ้าไหมเงือกก็แผดเสียงด้วยความโกรธเกรี้ยวฉุนเฉียวเจ้าเจ้า หลีซูซูทำหน้าล้อเลียนข้าแม้ข้าจะสู้พวกเจ้าไม่ได้ แต่หมิงเย่ยึดถือกฎระเบียบเป็นที่สุด ถ้าพวกเจ้ากล้าลงไม้ลงมือกับข้า พรุ่งนี้ต้องถูกขับออกจากซ่างชิงแน่ เหล่าเซียนสตรีโมโหจนหน้าแดง หลีซูซูไม่สนใจพวกนางเพียงกอดถังไม้เดินไปยังเรือนไผ่โดยไม่สนใจจะเก็บผ้าไหมเงือก เมื่อเข้ามาในเรือนแล้วรอยยิ้มบนใบหน้านางจึงจางลงนั่งเหม่ออยู่ข้างโต๊ะจวบจนพระจันทร์เผยโฉมออกมา นางเปลี่ยนมาสวมชุดกระโปรงสีทองระยิบระยิบระขึมสวมรองเท้า ให้เรียบร้อยถือโคมแก้วหลิวหลีออกจากประตู แดนเซียนซั่งชิงมีหมอกควันตลอดทั้งปีนางโบกแขนเสื้อปัดไอหมอกเดินตรงไปยังตำหนักที่ทั้งคุ้นเคยและเหินห่างยิ่งเข้าใกล้ความรู้สึกฝาดเฟื่อนในใจนางยิ่งรุนแรง ครั้นเห็นสถานที่แห่งนั้นมีแสงไฟสว่างโรจน์นางลูบหน้าอกและถอนหายใจเบาๆพวกนางบอกว่าเซิ่งหนีจะฟื้นแล้วเมื่อนางฟื้นขึ้นมาหมิงเย่จะรังเกียจตนยิ่งกว่าเดิมหลีซูซูทุกข์ใจเหลือเกินเพราะความตระหนักรู้ข้อนี้ศักดิ์ศรีในตนเองจึงทำให้นางอยากหันหลังเดินจากไปทว่าคิดถึงพระบิดาและราษฎรใต้แม่น้ำโมเหอแล้ว นางมิอาจหันหลังกลับไปได้ นางถือโคมแก้วเดินหน้าต่อไปสาวใช้เซียนเห็นนางแล้วย่อขานวัดกิริยานอบน้อมมากแต่สีหน้ากลับหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ ในแดนเซียนสร้างชิงซังจือเป็นเหมือนสิ่งมีชีวิตที่สกปรกที่สุด หากไม่เพราะหมิงเย่ปกครองอย่างเข้มงวด ทั้งยังให้ความสำคัญกับกฎระเบียบเกรงว่านางคงมีชีวิตอยู่ไม่ถึงวันนี้ เพราะเรื่องเหล่านี้กลับทำให้นางยังมีความหวังในตัวเขาเรื่อยมา สาวใช้เซียนพูดเจินจวินบอกว่าถ้าองค์หญิงมาสามารถเข้าไปได้เลยหลีซูซูพยักหน้าไม่ไปถือสาน้ำเสียงของสาวใช้เซียนถือโคมแก้วเดินเข้าไป ด้านหลังฉากบังลมร้อยวิหคณิน นางเห็นเงาสายหนึ่งนั่งขัดสมาธิอยู่อย่างเลือนราง พอเห็นเขาแล้วหัวใจของหลีซูซูเต้นเร็วขึ้นอย่างห้ามไม่อยู่ในใจบังเกิดความคาดหวังและความดีใจหลายส่วน กระนั้นเมื่อคิดได้ว่าตนเองมาทำอะไรไหลก็ลู่ลงอย่างห่อเหี่ยวและคุกเข่าลงด้วยความนอบน้อม ขอเจินจวินโปรดให้เผ่าหอยยืมพระธาตุไปใช้ด้วยเถิด ระดับน้ำในแม่น้ำโมเหอเพิ่มขึ้นทุกๆ10 ปีใต้น้ำปั่นป่วนทหารกุ้งและขุนพลปูบาดเจ็บล้มตายนับไม่ถ้วน ไม่แปลกที่เซียนสตรีปากเปราะจะพูดว่าแม่น้ำโมเหอทั้งสกปรกและเหม็นเน่าเพราะว่านี่คือสถานการณ์ในตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้เป็นเช่นนี้น่าสลดและน่าอนาจใจ ต่อให้เขารังเกียจตนเพียงใดเมื่อ10 ปีเวียนมาถึงหลีซูซูยังคงต้องด้านหน้ามาขอยืมพระธาตุช่วยแม่น้ำโมเหอบรรเทาภัยพิบัติจากน้ำชายหนุ่มหลังจากบังลมลืมตาขึ้นช้าๆน้ำเสียงเขาราบเรียบไร้อารมณ์ถึงขั้นเจือความเย็นชาอยู่หลายส่วนวันนี้ไม่ได้ อีก9 วันให้หลังค่อยให้เจ้ายืมหลีซูซูร้อนใจเล็กน้อยแต่ว่าพรุ่งนี้น้ำในแม่น้ำโมเหอจะสูงขึ้น ถ้าไม่มีพระธาตุจะต้องเกิดเรื่องแน่ น้ำเสียงของอีกฝ่ายยังคงปราศจากอารมณ์เทียนฮวนกำลังจะฟื้นจำเป็นต้องใช้พระธาตุในการชำระปราณขุน ได้ยินชื่อของเทียนฮวนแล้วหลีซูซูรู้สึกขมในปากหากเป็นแต่ก่อนก็แล้วไปเถอะตนสู้เทียนฮวนเซิ่งหนีไม่ได้ทั้งยังไม่กล้าสู้ทว่าวันนี้ไม่ได้หากนางไม่ได้พระธาตุจะไม่ยอมจากไปเด็ดขาด นางเม้มปากเงยหน้าขึ้นหมิงเย่ได้โปรดเถอะมอบพระธาตุให้ข้าข้าใช้เสร็จจะรีบนำมาคืนให้ท่านทันที ชายหนุ่มมองนางอย่างเยียบเย็นมาอยู่ที่นี่ตั้งนานแล้วยังไม่รู้กฎระเบียบถึงเพียงนี้ พอขาดคำหลีซูซูก็ถูกแสงสีนินจากข่ายอาคมที่เขาวางไว้ซัดเข้าที่ไหล่นางส่งเสียงครางเบาๆชายหนุ่มมองออกไปจากหลังฉากบังลมเห็นหญิงสาวในชุดกระโปรงสีทองเงยหน้าขึ้น นางยิ้มเช็ดคราบเลือดที่มุมปากเอ่ยด้วยท่าทางดื้อรั้นดันทุรังเรียกหมิงเยี่ยไม่ได้ เช่นนั้นก็เรียกสามีวันนี้ต่อให้ท่านตีข้าให้ตายข้าก็ต้องเอาพระธาตุไปให้ได้ เทียนฮวนเซิ่งนีมารดามันเธอวันนี้ ถ้าไม่ได้พระธาตุข้าจะยอมตายไปกับเทียนฮวน นางลุกขึ้นจากพื้นเดินอ้อมฉากบังลมไม่สนกฎระเบียบบ้าบออะไรอีกแล้ว และจ้องคนผู้นั้นเขม็ง ชั่วขณะที่เห็นรูปโฉมของชายหนุ่มโกววิเบิกตาโตอย่างเหลือเชื่อใครก็ได้บอกมันทีว่าบุรุษ ที่หน้าตาเหมือนถานไถจิ้นถึง8ส่วนผู้นี้เป็นใครรักกัน ไม่กระมังไม่ใช่อย่างที่คิดกระมัง ถานไถจิ้นเข้ามาแทนที่ร่างเดิมของมังกรเซียนในปัวเดอฝูเซิงหนึ่งคิดบรรลุธรรมหรือหนึ่งคิดกลายเป็นมารมิใช่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเขาทั้งหมดหรือ โกววิสิ้นหวังเหลือเกินเขาไร้กาจถึงเพียงนี้พวกตนยังจะทำอะไรได้อีก มันพูดอะไรไม่ออกท่ามกลางความสิ้นหวังพลันบังเกิดความคิดอย่างหนึ่งตอนนี้ถานไถจิ้นเข้ามาแทนที่มังกรเซียนเช่นนั้นเขาย่อมสัมผัสถึงความรู้สึกของมังกรเซียนได้ใช่หรือไม่ ถานไถจิ้นไม่มีใยรักแต่มังกรเซียนกลับมีลาภก่อให้เกิดเคราะห์ได้ฉันใดเคราะห์ย่อมก่อให้เกิดลาภได้ฉันนั้นไม่แน่เข้ามาในปัวเดอฝูเซิงครานี้อาจทำให้หลีซูซูสามารถถอนกระดูกมารได้อย่างราบรื่น โกววิพลันยินดีไม่รู้สึกสิ้นหวังอีกจะสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับครั้งนี้แล้ว อีกทางหนึ่งในตาดำเข้มของหมิงเย่สะท้อนท่าทางของหลีซูซูในยามนี้ หลีซูซูพูดข้ารู้ว่าท่านรังเกียจข้ามอบพระธาตุให้ข้าแล้วข้าจะจากไปทันทีหมิงเย่มองนางอย่างไม่สะทกสะท้านซังจิ๋วอย่าคิดว่าข้าจะไม่ฆ่าเจ้า หลีซูซูคิดในใจท่านทำได้ท่านทำได้อยู่แล้ว ท่านไม่รักข้าแล้วจะทนุถนอมข้าได้อย่างไร หลีซูซูหยิบไข่มุกสีชมพูเม็ดหนึ่งออกมาจากอกเสื้อไข่มุกชมพูงดงามอย่างยิ่งมีขนาดใหญ่เกือบครึ่งฝ่ามือ เวลาจะทำเรื่องไม่ดีหลีซูซูมักเลียมุมปากอย่างประหม่าข้ารู้ว่าท่านได้รับบาดเจ็บเพราะไปส่อหาไขกระดูกทิพย์ให้เทียนหวน พรุ่งนี้ท่านยังต้องนำทัพไปสังหารมารฝัน ข้าไม่มีทางทำร้ายท่านข้าเพียงแต่ต้องการพระธาตุเท่านั้น พูดจบหลีซูซูก็บีบไข่มุกชมพูจนแตกละเอียด ไข่มุกสลายกลายเป็นผงแทรกซึมผ่านข่ายอาคมร่วงตกลงบนร่างของชายหนุ่ม หลีซูซูแม้บาดจะไม่เพียงพอทว่า100 ปีมานี้นางตั้งใจบ่มเพาะไข่มุกเม็ดนี้ขึ้นมาหากจะใช้ตรึงเจินจวิน ที่ได้รับบาดเจ็บ ในช่วงเวลาสั้นๆยังคงสามารถทำได้ ต้องโทษเจินจวินที่เสี่ยงชีวิตครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อเทียนฮวนถึงได้บาดเจ็บกลับมาอีกทั้งผู้คนในซั่งชิงส่วนใหญ่ล้วนดูแคลนหลีซูซูเห็นนางเป็นมดแมลงตัวหนึ่งรวมถึงหมิงเย่ด้วยพวกเขาไม่ระวังป้องกันนางจึงทำให้นางฉวยโอกาสได้ หลีซูซูปีนขึ้นเตียงของหมิงเย่ ดวงตาสีดำเยียบเย็นมองมาด้วยคิดว่านางจะกลัวถึงอย่างไรร้อยปีมานี้พอเขาโมโหนางก็จะถอยทันที ทว่าครั้งนี้นางกลับไม่ถอยใบหน้านางแดงซ่านขณะพูดเสียงแผ่วข้าไม่ได้ตั้งใจนะล่วงเกินแล้ว นางเปลื้องอาภรณ์เขาเผยให้เห็นแผงอกกว้างกำยำของชาย นิ้วมือขาวเนียนของหลีซูซูจิ้มลงบนหน้าอกเขาลมหายใจเขาถี่กระชั้นขึ้นหลายส่วนอย่างชัดเจนทั้งหมดล้วนเป็นเพราะความโมโห วันนี้หากเจ้านำพระธาตุไปและทำให้เทียนฮวนเกิดเรื่องก็อย่าได้กลับมาที่แดนเซียนซั่งชิงอีก คนของซั่งชิงเห็นเจ้าแล้วจะประหารทันที ขนตานางไหวระริกช้อนตาเปียกขึ้นมองเขาน้ำตาทำท่าจะไหลแต่ยังไม่ไหลออกมาปากกลับพูดอย่างดื้อดึง ไม่กลับก็ไม่กลับสิถึงอย่างไรเมื่อเทียนหวนฟื้นขึ้นมา ท่านก็อยากจะฆ่าข้าอยู่แล้วหมิงเย่แววตาหนักอึ้งไม่เอ่ยวาจาใดหลีซูซูหยิบพระธาตุออกมาทันทีที่พระธาตุสีทองตกลงในฝ่ามือนางก็ถูกนางเก็บไว้ในเปลือกหอยเป็นอย่างดี นางนั่งขัดสมาธิตรงข้ามเขาขยี้ตาเอ่ยเสียงแผ่ว100 ปีแล้วเป็นครั้งแรกที่ข้าได้อยู่ใกล้ท่านถึงเพียงนี้ ตอนนี้ท่านอยากจะฆ่าข้ายิ่งนักก็ดีเหมือนกัน ถึงอย่างไรต่อจากนี้ไปข้าก็จะไม่ชอบท่านแล้ว ยามที่ข้าอยู่ซั่งชิงทุกคนล้วนเห็นข้าเป็นปีศาจ หยดน้ำตาของนางร่วงพอนางพยายามก้มหน้าลงไม่ให้เขาเห็น แต่ตอนข้าอยู่แม่น้ำโม่เหอข้าก็เป็นองค์หญิงองค์หนึ่งเหมือนกัน นางเงยหน้าแววตาเปล่งประกายเจิดจ้าร้อนแรงจ้องมองเขาอย่างขลาดกลัวและหาญกล้าในเวลาเดียวกัน ท่านไม่ต้องการข้าแล้ว เช่นนั้นข้าก็ไม่มีอะไรต้องกลัวอีก โกววิเฝ้ามองถึงตอนนี้ก็สบถในใจไม่หยุด ไม่กระมังเจ้านายน้อยท่านจะทำอะไร ก่อนจะจากกันถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม Thanit Story กด sub กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไป